น้อยนะครับเข้าสู่นะครับบรรยากาศนะครับ การลองการล่ำฝากตอนอีเมียในช่วงที่แรกสะก่อนเดี๋ยวอีเมียเฮาสิอยากนอนเออล่ำแค้นฝากตอนอีเมียจักหน่อยเพราะเป็นกติกตังกันแล้วกันนอ ขออนุญาตไว้อ่อนยอคู่เด้ออีแม่เออหมอลองหมอลำ ก่อนสิเฮ็ดหยังก็ต้องไหว้ครูสะก่อนเออนักมวยก็ต้องไหว้ครูลิเกก็ต้องไหว้คือกันเฮ็ดหยังก็ต้องมีครูมีบาเพราะฉะนั้นแล้วลูกหลานทั้งสองขออนุญาตไหว้อ่อนยอโค เพื่อขอบบุญแทนคุณผู้สอนวิชาการลองการล่ำให้ลูกหลานทำมาหากินบัดนี้เด้อ โอ ละรอ เอาละหมอลำครูหมอลำก่อนขึ้นหันไม่ก่อนอื่นก็ต้องขอสำรวมจิต สำรวมใจสำรวมกายสำรวมวาจาไว้สากลนึกถึงคุณบิดรมารดาคุณครูบาอาจารย์สอนผู้เป็นประสิทธิ์ประสาทให้เร็วจังว่าสาธุสาธุสาธุว่าปุกุสันโทโกนาคมาโนกัสโปโคตโมสีอริยเมตโย จังว่าสาธุเด้อพุทธรัตนตยังธรรมรัตนตยังสังฆรัตนตยัง จังว่าสาธุเด้อคุณบิดามารดาคุณครูบาอาจารย์ถึงเจ้าที่เจ้าทานจงมาเป็นพยานในเวลาลำก่อนถึงคุณศีลคุณพร จงมาปกมาบังจงมากังมาเลื่อมในวันนี้ โอ้ ละนอ พระคุณเออเฮงเอย เอาละมันก็เป็นตั้งสี่ดอกเนาะพี่น้องธรรมดาดอกคลับหมอลำหมอลองก่อนจะลำก็ต้องของไปถึงฝ่ายคุณครูณบัดนี้ผมจังได้ก้าวเรื่องไปถึงทานคุณครูมันเป็นของธรรมดาผู้แห่งการลำฟอนกระจังสันลาสาธุเด้อมือนี้มาลำหลองจะลองบุญคุณพอผมนั่นละผมก็ย่อยกนิ้วธุลีขึ้นใส่เสียนวอนนั่นละวอนมาเหมิดละพ่อเอียนฝูงหมู่คุณครูเชิญมาดูผมลามผู้ลามผู้ดีข้าวแกนคุณและแดนเฮานี่พะโลกาฟ้าตำเชิญนั่นละเชิญลูกมาลำสิ่งผู้ดีเยี่ยมทั่วแดนเมื่อนี้ละเมื่อนี้โอกาสแน่นแขนทวงมาโนใน ได้เด้อพอได้มาลำประชันก่อนให้หมู่คุณเห็นแจงมาแสดงลำก่อนประชันก่อนแข็งแข็งสาธุเด้อค่ะก็เชิญดวงคุณให้รักษาหอดแจงแสดงให้เลื่อนไหลคุณพระพุทธนอละแม่นละไว้ละไหนแห่งดวงจิตให้เด้อครับให้ตัวผมล้ำคิดเอาว่าไปใส่ได้เลิกอะไรเป็นเส้นเป็นสายเป็นโซสาธุเด้อคุณพระธรรมนั่นนอจงมาปกเกตเจ้าโตขายาสิไลคุณพระสงฆ์ นั่นให้จงมาช่วยน้ำกันสาธุเด้อขาดจังบรรทนาโนผู้นับเอามาไว้ยาสิไลวางเว้นเข็นไปให้ไก่ห่างแนวมนดำเพิ่นนั่นจะมาไกลห่างว่าไทยแม่นนั่นละแม่นว่าเขาสิได้สะกดใส่ด้วยคาถาเอาเถิดคุณครูมามาละมานำปกไว้ให้มันหนีไกลซ้ำให้เขาลองให้หมดเมียกเรียกคาถานอละแม่นออกไว้ผู้ไกลข้างห่างนี้เขาใส่มานอละแม่นจังสิให้ลบหลีกขึ้นหลังให้หรือพอให้ไปตามผู้มาลองผู้อยากเกินผมนี่ก็แก่มีตีเจ้าปัญญาดีกากันเชิญนั่นละคุณพระอรหันต์กตาเปตุเรียกเจ้าผู้ความกลุ่มเหลี่ยมนำคุณบิดานอละแมนอีกซ้ำคุณมันดานอละแมนอีกซ้ำให้ลำมวนเสียงใส่ให้ตัวผมลำไปกระบองมักยามีพังกับดังคุณคู่ขาสุนทรผู้สอนสั่งคุณคู่ขาละอะนั้นผู้สอนสั่งให้เสียงดังหอดฝ่าเวลาขาโอลำถือกเด้อพอถือกับแขนอีกซ้ำสิโอโอยก่อนใดคุณพระศรีอริยเมตแต่กระถึงคุณอินทุกโมติโบพร้อมกระดังจอมนังหน่อยทอลานี้ดังสารเพียนสาธุเด้อถึงคุณพมคุณแผ่นยาสะพิษภาพพังคงสะท้อนวันไหวนึกอันใดก็ให้ได้ไหลเลื่อนปนาทีทางเด้อขับมาลีสวมน้ำไฟทำนำจ่อพอได้ยินเขาสอกระทำมาแก่ง่ายยินเขาสอกระทำมาแก่ง่ายอธิบายบอกของกระไปได้เลื่อนไหลผู้ไปได้เลื่อนไหล ใจเย็นๆเด้อขาเตยเด้ออายเด้อ เออล่ำสู่อีเมียฟังจากหน่อยก่อน เอามื่อนี้ขอบคุณขอบคุณเด้อขอบคุณขอบคุณอีพ่ออีแม่เฮาเสียสละมื่อนี้มาเป็นกำลังแรงอกแรงใจลูกเต้ามื่อนี้นะครับขอขอบพระคุณเป็นอย่างสูงเด้อ ตัวผมไอ้ขอบคุณละพ่อแม่ ตัวผมไอ้ขอบคุณละพ่อแม่คนเฒ่าคนแก่ที่มานั่งฟังลำบางคนละมาแต่หัวค่ำบางคนละมาแต่หัวค่ำละมาเชียร์หมอลำละผมขอขอบคุณเป็นบุญและวาสนา เป็นบุญและวาสนาได้จ้างผมมาขอบคุณขอบคุณวันนี้เจ้าภาพทำบุญวันนี้เจ้าภาพทำบุญแล้วก็ขอบพระคุณที่ให้ผมมาลำขอบพระคุณที่ให้ผมมาลำหัวอกซ้ำแนวชีวิตหมอลำละมันต่อยมันต่ำมันต่ำกับมันต่อยมันต่ำถึงลำถึงฟอนปานนั้นจะว่าดี ขอบคุณละทุกคนละทีนี้ขอบคุณละทุกคนละทีนี้ทั้งน้องทั้งพี่ผมขอขอบคุณโปรดจงเกื้อหนุนคำจูนโปรดจงเกื้อหนุนคำตุนละก็พึ่งใบบนแฟนๆทุกคนหมอลำเลือดศิลปินหมอลำเลือดศิลปินโอ้ยน้ำตาไหลเลียนละมากละมอนล่อนเล่ละไปทุกแห่งหนล่อนเล่ไปทุกแห่งทุกคนก็ขอบพระคุณที่ให้ความเมตตาขอบพระคุณที่ให้ความเมตตาศรัทธาเจ้าผู้มีใจกะแก่ขอบพระคุณพ่อแม่กะญาติพี่น้องพี่น้องไอ้ลงป่าสู่คนบุญมักล้นได้มาห่วมศรัทธาให้ตัวผมได้มาลำคำเฮือนเยินฟอนโอ้ยหมอลำก่อนหมอลำก่อนบ่หอนคือลำสิ่งกะบ่มีเพ่งสาติงบ่มีเร่งมีหอนมีหอนบ่มีเร่งมีหอนใส่แต่กวนล้วนล้วนโอ้ยลงม่วนใส่แขนดินแดนแห่งเมืองอีสานดินแดนแห่งเมืองอีสานตั้งแต่โบราณเอื้อนว่าหมอลำก่อนวันนี้ผมขออวยพรวันนี้ผมขออวยพรให้ทุกท่านถาวรให้มีเงินเป็นก้อนนึกทองให้ไหลมาเทมาเด้อนึกทองให้ไหลมาเทมาทั้งเขาทั้งป่าให้ไหลมาเต็มบ้านมีสุงหลักเกษมสำราญขอให้บุญบันดาลให้ร่ำรวยร่ำรวยบุญบันดาลให้ร่ำรวยร่ำรวยอวยพรให้ยามีโลกมีภัย มีพยาไม้ต่อยมาผ่านให้ได้กินหนทางสนักนับแต่แม่โอ้ยเลี้ยงเศร้าเต็มกระเป๋าโอ้ยเลี้ยงเศร้าเต็มกระเป๋าโอ้ เมื่อนี้ผู้ใดบ่เบิ่งหมอลองหมอลำเด้อขอให้สุขภาพแข็งแรงเจ็บมองใดปวดมองใดก็ให้สวงให้เศร้าเด้ออีแม่เด้อ